ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เมื่อวานเวลา 5
ประกาศอะไรนะ
ทุ่ม
ประกาศเจ้าหน้าที่ เอ้ย เฮ้ยแอดมินประกาศอะไรวะ
กว่าๆนะครับเกือบเที่ยงนะครับ มีข้อความจากแอดมินว่าอะไรก็ไม่รู้นะ ผมก็อ่านไม่เป็นเลย
แอดมินประกาศอะไรวะ
มีข้อความเกิดอะไรจะขึ้นจากเกม Roblox ก็ไม่รู้นะครับ
จริง มันคืออะไรไม่รู้นะ
เพราะว่ามัน มีแบบว่าเขาประกาศอะไรมาที่จะอัปเดตใหม่หรือก็ไม่รู้นะ ทุกคนที่ใครรู้ก็ช่วยตอบให้หน่อยนะ
อัปเดตมั้ง น่าจะอัปเดตมั้งประกาศเจ้าหน้าที่ทุกคนหรือเปล่าเนี่ย
เพราะว่ามันก็เห็นมีข้อความเข้ามาโลๆผมคิดว่า
อ่านว่าอะไรวะ มาผม เชื่อผิดเหรอ
เกมโดนแฮ็กหรือเปลี่ยนอะไรก็ไม่รู้นะ แต่เห็นพี่เขาบอกว่ามันไม่ใช่ มันจะมีการอัปเดตมาในวันศุกร์หน้านี้เนี่ย ใช่หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ทุกคนต้องรอดูกันนะครับ เห็นผมไปดูตัวอย่างมา โอ้โห ดูผลจิ้งจอกอย่างเท่นะทุกคนนะ ว่าจะมีผลจิ้งจอกเข้ามา แต่ว่าไม่รู้ว่ามันสกิลมันเป็นแบบไหนนะ ไปดูของแอดมินมามันก็ เห็นแนวอยู่นะว่าสีมันเป็นสีไฟ แล้วก็มันจะมีหางสามหางเลย อันนี้คือของใหม่ที่จะเข้ามาผมไปดูเมื่อวานนะครับ มันจะมีหน้ากากแล้วก็ อะไรนะ อาวุธต่างๆนะครับ ที่จะเข้ามา อันนี้คือผลจิ้งจอกนะครับสำหรับ โอ้โห สกิลก็อย่างโหดนะทุกคนนะ อันนี้คือสกิล X เหรอ ไปดูตัวอย่างว่าอย่างเท่นะ โอ้ย อันนี้สกิล C เหรอ โอ้ย เหมือนพลังขึ้นเต่าเลยเหรอวะ เฮ้ย คนละเรื่องแล้วไม่ใช่ เนี่ยนะครับ โอ้โห อย่างโหดนะ ถ้าว่ามาก็ต้องจัดแล้วทุกคน ผลจิ้งจอก แต่ไม่รู้ว่าราคาจะประมาณเท่าไหร่นะ ดูแปลงร่างได้ด้วย โอ้โห แอดมิน พัฒนาอย่างโหดเลยวะเฮ้ย ครั้งนี้วะ จริง บินได้ด้วยเหรอ จะโกงไปไหนวะ โอ้ย ดู โอ้ย โหดว่ะเฮ้ย ของมันมาต้องจัดแล้วทุกคน ถ้าว่ามานะ ดู โอ้ย อย่างกับมันตื่นแล้ววะเนี่ย แต่ว่ายังไม่ตื่นใช่ไหม ดู เต็มเลย โอ้โห ยิงได้โลโลเหรอ อ๋อ มีหลอดนี่หว่า มีหลอด หลอดมันจะมีหลอดหมดด้วยนะ สีน้ำเงิน ข้างเนี้ย ขวามือ สกิล C ยิงแบบว่าได้โลโลเลย สกิล Z เหรอ โอ้ย พุ่งแล้วก็หมุนหมุนหมุนอย่างนี้เหรอ โอ้ พีพีน่าเก่งว่ะ อันนี้รู้ โอ้ย เลื่อนวัวดำได้ด้วย โอ้ย โหดจัดเลยว่ะ อันนี้คืออะไรวะ นี่คือของที่จะเข้ามาใหม่หางจิ้งจอกนะ ใช่ไหม หางจิ้งจอกนะครับ ที่มันเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็อะไรอีก แล้วก็ตะเกงเหรอ อันนี้ก่อรับด้วย ก่อรับหรือเปล่าเนี่ยวะ ก็ผมไม่แน่ใจว่าก่อรับหรือก่อใหม่ที่อยู่ในเขต6นะ ก็สำหรับตัวอย่างอัปเดตใหม่มาก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วก็มีไอเทมต่างๆ แล้วไอเทมต่างๆ ไอเทมอาวุธ แล้วก็มี ผลจิ้งจอกนะครับ ก็ประมาณนี้นะที่อัปเดตเข้ามา ต้องรอดูกันถึงวันศุกร์หน้า วันศุกร์หน้า วันศุกร์นี้ก็ไม่รู้นะ รอดูกันนะครับ เห็นเขาบอกว่าวันศุกร์นะครับ วันที่ผมก็ไม่แน่นอนว่ามันวันไหนแน่ <laughs> ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ